Part หลังเบรกนะคะ เราก็จะมาต่อกันที่ตรวจรับนะคะ แล้วก็รายงานนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีให้ทำแบบฝึกหัดข้อ 3 นะคะ ก็คือตรวจรับบส01ที่เราบันทึกไปก่อนเบรกนะคะ เรามาเริ่มกันที่การตรวจรับใบสั่งซื้อสั่งจ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของการตรวจรับใบสั่งซื้อสั่งจ้างในระบบนะคะ การทำงานก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ก็คือในส่วนของ EGP นะคะ ก็คือพอเราไปทำการตรวจรับในระบบ EGP แล้วนะคะเราก็จะมาดำเนินการตรวจรับในระบบ New GF นะคะ ก็คือ พอเราตรวจรับ ใน PO ในระบบ New GF นะคะ ระบบก็จะมีการส่งค่ามาให้นะคะ ว่ามีการตรวจรับจาก EGP แล้วนะคะ ก็จะมีส่ง service ในส่วนของเลขที่คุมตรวจรับมาให้นะคะ โดยเราทำการตรวจรับในระบบ New GF นะคะ ถ้าเป็นเว็บปัจจุบันนะคะ การตรวจรับจะได้เลขที่เอกสารเป็นเลข 8 ใช่ไหมคะ แล้วก็มีเอกสารบัญชี 61 ใช่ไหมคะ ก็คือจะมี 2 เลข แต่ใน New GF นะคะ เราจะเหลือเลขเดียวนะคะ ก็คือ ได้เลขตรวจรับที่ขึ้นต้นด้วย 61 นะคะ แล้วก็พอเราบันทึกตรวจรับแล้วนะคะ ก็จะมีการไปบันทึกบัญชีอัตโนมัตินะคะ แล้วก็เราสามารถเอาเลข 61 นี้นะคะ กรณีที่มีการบันทึกพักสินทรัพย์นะคะ ก็เอาไปล้างพักสินทรัพย์ต่อไปได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาดูในส่วนของการยกเลิกตรวจรับนะคะ การทำงานก็ยังเหมือนเดิมนะคะ ก็คือสามารถทำได้นะคะ ก็เข้ามากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเริ่มไปดูกันที่การบันทึกตรวจรับใบสั่งซื้อสั่งจ้างนะคะ การทำงานก็คือหลังจากที่เราเข้าระบบบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ เข้ามาที่ระบบจัดซื้อจัดจ้างนะคะ แล้วก็เลือกเมนูตรวจรับพัสดุนะคะ ระบบก็จะแสดงแบบฟอร์มบร01นะคะ รับพัสดุ เราก็เลือกบร01นะคะ รับพัสดุ ระบบก็จะเข้ามาสู่หน้าตรวจรับบร01นะคะ มีรายละเอียดต่างๆนะคะ แล้วก็ตรงแถบมุมบนขวาก็เหมือนเดิมนะคะ ก็คือมีให้เลือกตรวจรับพัสดุหรือว่ายกเลิกค้นหานะคะ ในกรณีนี้นะคะ เราจะมาทำตรวจรับพัสดุนะคะ เราก็มากดค้นหาเลขที่ใบสั่งซื้อสั่งจ้างนะคะ ในระบบ GF นะคะ พอเรากดค้นหาเลขที่ PO นะคะ ระบบก็จะขึ้นหน้าจอค้นหาโดยสามารถค้นหาได้ 2 แบบ ก็คือค้นหาตามเลขที่เอกสาร PO หรือว่าตามเงื่อนไขอื่นนะคะ อันนี้ตัวอย่างระบุ เลขที่เอกสาร PO บส01นะคะ กดค้นหา ระบบก็จะแสดงรายละเอียดของ PO ที่เราต้องการตรวจรับนะคะ ว่าเลขที่อะไรมีวันที่ใบสั่งซื้ออะไรนะคะ เลขที่ใบสั่งซื้อสัญญา ผู้ขายหรือว่าวันที่บันทึกนะคะ แล้วก็จะมีเลขที่คุมสัญญาแสดงให้นะคะ เราก็กดเลือก PO ที่เราต้องการตรวจรับนะคะ ระบบก็จะแสดงรายละเอียดนะคะ ว่ามีการตรวจรับมาจาก EGP นะคะ มีเลขที่คุมตรวจรับนะคะ ชื่อโครงการงวดเงินงวดงานนะคะ รายละเอียดการส่งมอบนะคะ รวมไปถึงจำนวนเงินนะคะ แล้วก็วันที่กรรมการตรวจรับนะคะ มีเลขที่เอกสารส่งมอบ แล้วก็เลขที่ใบสั่งซื้อนะคะ ที่เราค้นหาเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราก็กดเลือกนะคะ ระบบก็จะดึงข้อมูลของ PO ที่เราจะทำการตรวจรับมาให้นะคะ จะเห็นว่าข้อมูลส่วนหัวนะคะ ข้างบนก็จะมีรายละเอียดของรหัสหน่วยงาน รหัสพื้นที่ รหัสหน่วยเบิกจ่ายนะคะ แล้วก็วันที่เอกสารวันที่ผ่านรายการนะคะ อันนี้ระบบดึงมาให้จาก EGP นะคะ โดยวันที่ผ่านรายการจะต้องเป็นวันที่งวดบัญชีเปิด ปัจจุบันนะคะ ในส่วนของเลขที่เอกสารส่งมอบ อันนี้ระบบก็ดึงมาให้จาก EGP นะคะ ในส่วนของข้อมูลทั่วไปนะคะ ระบบก็แสดงรายละเอียดของ PO ที่เราจะทำการตรวจรับนะคะ ว่ามีเลขที่ PO อะไรนะคะ ประเภทการจัดซื้อนะคะ ชื่อผู้ขายวันที่สิ้นสุดสัญญานะคะ แล้วก็เลขที่ใบสั่งซื้อสัญญา วันที่ใบสั่งซื้อสัญญา วิธีจัดซื้อจัดจ้าง แล้วก็มีเลขที่คุมตรวจรับมาจาก EGP แสดงให้นะคะ เราก็กดไปที่แถบรายการรับพัสดุนะคะ ระบบก็จะแสดงรายการของ PO นะคะ ว่ามีกี่บรรทัดรายการนะคะ มีการ อันนี้เราก็เลือกตรวจรับตามที่ EGP ทำการตรวจรับมานะคะ ก็คือมูลค่า 19,000 นะคะ จากนั้นเราก็กดจำลองการบันทึก ระบบก็จะแสดงผลจำลองการบันทึกรายการนะคะ ว่าสถานะสำเร็จนะคะ ถ้าไม่มี message error เราก็กดบันทึกข้อมูลนะคะ ระบบก็จะแสดงผลจำลองการบันทึกรายการว่าสำเร็จนะคะ โดยเลขที่เอกสารตรวจรับที่เราได้ใน New GF นะคะ จะขึ้นต้นด้วย 61 นะคะ ถ้าเป็นอันเก่าเราจะมีเลข 8 ใช่ไหมคะ กับเลขเอกสารทางบัญชี 61 แต่ใน New GF จะมีเลขเดียวนะคะ ก็คือเลข 61 นะคะ ระบบก็จะแสดงปีบัญชีให้นะคะ จากนั้นเราก็กดแสดงข้อมูลนะคะ ระบบก็จะแสดง ที่เราตรวจรับไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ จะมีเลขที่เอกสารตรวจรับแสดงให้นะคะ พร้อมปีบัญชีนะคะ เราก็สามารถกดดูข้อมูลทั่วไปได้นะคะ ของ PO ที่เราทำการตรวจรับเมื่อสักครู่นี้นะคะ กดที่แถบรายการรับพัสดุนะคะ จะเห็นว่า มีรายละเอียดตรวจรับแสดงมูลค่าตรวจรับนะคะ ในส่วนของช่องเลขที่ใบยกเลิก อันนี้จะแสดงก็ต่อเมื่อมีการยกเลิกตรวจรับนะคะ อย่างตัวอย่างระบบแสดงเลขที่เอกสารตรวจรับ 61 ตรงนี้นะคะ เราสามารถกดดูแสดงเอกสารได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น แสดงรายละเอียดของเอกสารตรวจรับ 61 นะคะ โดยแสดงข้อมูลทั่วไปนะคะ มีรหัสหน่วยงาน รหัสหน่วยเบิกจ่ายนะคะ รหัสพื้นที่ แล้วก็ประเภทเอกสาร WE การรับสินค้านะคะ แล้วก็มีเลขที่ใบสั่งซื้อก็คือ PO นะคะ ที่เราทำการตรวจรับนะคะ แล้วก็มีวันที่เอกสาร วันที่ผ่านรายการ แล้วก็งวด ซึ่งงวดตรงนี้นะคะ จะสอดคล้องกับวันที่ผ่านรายการนะคะ แล้วก็มีการอ้างอิงแสดงให้นะคะ เราก็กดแถบรายการบัญชีนะคะ อันนี้ระบบก็จะแสดงรายละเอียดเอกสารของบัญชีที่เกิดขึ้นจากคู่บัญชีที่เกิดจากการตรวจรับนะคะ จะเห็นว่าเมื่อกี้มี PO มี 2 บรรทัดรายการใช่ไหมคะ พอเราบันทึกตรวจรับแล้วมันก็จะมี คู่บัญชีเกิดขึ้นเป็นเดบิตค่าซ่อมแซม เครดิตรับสินค้าใบสำคัญนะคะ อันนี้รายการที่1นะคะ แล้วก็มีเดบิตค่าวัสดุ เครดิตรับสินค้าใบสำคัญนะคะ รายการที่2นะคะ โดยเราสามารถกดเลือกลำดับของ บัญชีนะคะ เพื่อดูรายละเอียดของเอกสารนะคะ อย่างตัวอย่างแสดงลำดับที่1นะคะ เป็น รหัสบัญชีประเภทที่เป็นค่าซ่อมแซมบำรุงรักษานะคะ ก็จะแสดงรายละเอียดของรหัสศูนย์ต้นทุน แหล่งของเงิน รหัสงบประมาณนะคะ รหัสกิจกรรมหลัก แล้วก็หมวดพัสดุ แล้วก็จำนวนเงินนะคะ อย่างตัวอย่างอันนี้ก็จะเป็นการกดดูรายการลำดับที่2นะคะ ก็จะเห็นว่า รายละเอียดเอกสารก็จะแสดงเป็นรายการลำดับที่2เป็นเครดิต GIR นะคะ มีรหัสบัญชี GL แสดงเป็นรับสินค้าใบสำคัญนะคะ แล้วก็มีรหัสศูนย์ต้นทุน รหัสแหล่งของเงิน รหัสงบประมาณ แล้วก็กิจกรรมหลักนะคะ รวมไปถึง รหัสหมวดพัสดุหรือว่าจำนวนเงินนะคะ เราสามารถกดพิมพ์เอกสารบัญชีได้นะคะ เพื่อเป็นหลักฐานทางบัญชีนะคะ อันนี้ระบบก็จะแสดงเอกสารบัญชี โดยมีเลขที่เอกสารตรวจรับแสดงให้พร้อมปีบัญชีนะคะ มีรหัสหน่วยงาน รหัสหน่วยเบิกจ่าย รหัสพื้นที่ แล้วก็ประเภทเอกสารนะคะ รวมไปถึงแสดงเลขที่ PO ที่เราทำการตรวจรับนะคะ วันที่เอกสาร วันที่ผ่านรายการ งวด การอ้างอิงนะคะ แล้วก็มีรายละเอียดของคู่บัญชีที่เกิดขึ้นจากการตรวจรับแสดงให้นะคะ ก็จะมีในส่วนของคอลัมน์ก็จะมีรหัสบัญชีประเภท รหัสศูนย์ต้นทุน แหล่งของเงิน รหัสงบประมาณ รหัสกิจกรรมหลักนะคะ แล้วก็รหัสกิจกรรมย่อยอันนี้จะแสดงก็ต่อเมื่อเราระบุมานะคะ แล้วก็จำนวนเงิน